เคยคิดไหมครับว่าทำไมเราต้องกินอาหารเสริม ในเมื่อปกติเรากินข้าวสามมื้อก็น่าจะเพียงพอแล้ว วันนี้หมอจะพามาดูตารางนี้กันนะครับจะเห็นได้ว่าตารางนี้นะครับมีอยู่สองฝั่งก็คือตัว อาร์ ดี เอ แล้วก็คือตัว Optimal ตัว อาร์ ดี เอ นะครับหรือ Recommended Dietary Allowance นะครับคือปริมาณสารอาหารที่น้อยที่สุดที่ร่างกายเราต้องการในแต่ละวัน ส่วนตัว Optimal นะครับก็คือปริมาณที่เหมาะสมที่ร่างกายเราต้องการในแต่ละวันนะครับ จะเห็นได้ว่าสองอย่างนี้แตกต่างกันมาก หมอจะพามาดูตัววิตามินซีนะครับมี อาร์ ดี เอ เท่ากับ หกสิบ มิลลิกรัม ส่วนตัว Optimal มีถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมขึ้นไป ซึ่งการกินตัววิตามินซีให้ถึง หนึ่งพัน มิลลิกรัมนะครับ ถ้าเป็นสารอาหารเนี่ยเราต้องกินฝรั่งถึง สิบหก ลูกต่อวันนะครับ ถึงจะได้ปริมาณวิตามินซีเท่ากับ หนึ่งพัน มิลลิกรัม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าเราไม่มีทางกินถึงขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับ หรือว่ากินถึงก็คืออาจจะแค่บางวันเท่านั้น นี่ก็เป็นเหตุผลนะครับว่าทำไมเราถึงต้องกินอาหารเสริมนั่นเอง